มาถึงคำว่าพระเจ้าพระเจ้าพระเป็นเจ้า ในภาษาบุคคล ในภาษาคน ก็เป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้า หรืออย่างดีก็เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พิเศษนั่นเป็นพระเจ้า ส่วนในภาษาธรรมนั่น หมายถึงกฎของธรรมชาติ หรืออำนาจอำนาจกฎของธรรมชาติ เรียกว่าพระเจ้า ถ้าดูแคบเข้ามาพระเจ้าผู้ช่วยพระเจ้าผู้ช่วยนั่นคือหน้าที่ ที่ตนเองกระทำ ก็พระเจ้าพระเป็นเจ้าอยู่ที่สวรรค์ลงมาช่วยนั่นก็เป็นความคิดของคนพวกหนึ่งแล้วก็เป็นภาษาคน ถ้าเป็นภาษาธรรม สิ่งที่จะบังคับให้เป็นไปอย่างไรนั่นก็คือกฎของธรรมชาติมันบังคับ ถ้าว่าพูดในแง่ของการช่วยเหลือแล้วก็หน้าที่นั่น สิ่งที่จะช่วยเราได้แท้จริงคือหน้าที่หน้าที่ หน้าที่คือสิ่งที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคารพท่านเคารพหน้าที่ หน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความรอด พระพุทธเจ้าท่านเคารพแม้ท่านตรัสรู้เองท่านก็เคารพ ทำหน้าที่และหน้าที่มันจะช่วย ที่เรารอดอยู่ทุกวันนี้รอดอยู่เพราะเราทำหน้าที่ ในการหาอาหารกินในการกินอาหารในการบริหารร่างกายในการคบหาสมาคมกันตามหน้าที่ แล้วมันก็รอดอยู่ได้เรียกว่าหน้าที่นะมันช่วยให้รอด นั้นพระเจ้าที่แท้จริงคือหน้าที่ที่เรากระทำอย่างถูกต้อง